โอ้ยตื่นมาเช้าอีกแล้วไปเอาของดีกว่า ต้องใช้ริเวอร์ด้วย ของอยู่ตรงไหนนะ ว่ากันว่าอยู่ตรงที่ต้นไม้ใหญ่ เอ๊ะจริงๆไม่ต้องใช้ริเวอร์ก็ได้นะ แต่ก็ใช้ไปเถอะเพราะว่ามันจะได้นานๆนะ โอเค แต่วางตรงไหนเนี่ยอืม วางตรงนี้เหรอ วางตรงนี้อ่ะ เฮ้ย ไหนเอาสักนี้ก็แล้วกันนะ อ่าแล้วก็ปิดเอาริเวอร์คืนก่อนเดี๋ยวมีคนมาขโมย นั่นไง <laughs> กลับบ้านดีกว่า อืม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  หลับ หลับต่อ สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยวันนี้เราก็จะ มาสอนวิธีการทำแบบที่ไว้กล่องกล่องลับๆนะ ก็วิธีการทำอย่างเมื่อกี้เนี่ย ก็ ใช้ของแนวนี้คือ อ่า redstone torch สองแล้วก็ อ่า sticky sticky piston สองแล้วก็ใช้เจ้านี่เดี๋ยวเอามาประมาณนี้ก็กันจะไม่ได้โอเคแล้วก็บล็อกดินสองนะ แล้วก็ริเวอร์หนึ่งนะแล้วก็ขอพวกเรานี้ก็ โอเคเราจะทำแบบมีชีวิตกันเลย นะโอเคก็เดี๋ยวมาทำกัน ก็ตอนแรกเนี่ยเราต้อง ขุดดินประมาณสักหกบล็อก เนี่ยหนึ่งสอง สาม สี่ห้าแล้วก็หก เนี่ยแล้วก็วางอ่า sticky piston ไป sticky piston sticky piston ตันตันตัน แล้วก็วางอ่าบล็อกดิน บล็อกบล็อกหญ้าแล้วก็ ขุด ขุดดินประมาณนี้อ่า ทั้งสองข้างเลยนะขุดไปขุดไป โอเคขุด จริงๆไม่ต้องเตรียมบล็อกหญ้าก็ได้นะเตรียมบล็อกอะไรก็ได้ อืม แล้วก็ขุดตรงนี้อีกใช่ไหม โอเคแล้วก็เอาดิน ต่อไปก็ใช้อ่า redstone torch วางตรงนี้ อ่าแล้วก็วาง แล้วเมื่อมันจะมาประจบกันอย่างนี้ใช่ไหมแล้วคุณก็ ขุดดินแบบนี้ตรงนี้ก็ขุดไปเห็นไหม ก็จะเป็นประมาณนี้ เออเราจะขึ้นยังไงโอเคแล้วก็ขุด ขุด ขุดไปให้ถึงเนี่ย เห็นไหม โอเค แบบนี้นะ แล้วตรง redstone torch ก็ขุดแบบนี้แล้วก็วาง redstone ไว้แบบนี้ เพื่อให้วงจรมันทำงานนะ อ่า เดี๋ยวขุดออกก่อน โอเคแล้วก็วาง แล้วก็นำอะไรก็ได้นะ เป็นแป้นเหยียบเป็นปุ่ม button หรือไม่ก็เป็น lever ก็ได้อะวางไว้ตรงที่ redstone เอ้ redstone เนี่ยมันอยู่เนี่ย วางตรงกลางก็ได้อะเนี่ยเนี่ย อ่านเปิดแล้วเนี่ย โอเคเอา วางตรงกลางก็ได้ เห็นไหม วางตรงนี้ก็ได้ จะวางตรงนี้ก็ยังได้เลยนะ แล้วก็เอาอะไรก็ได้มากลบ แบบนี้ เพื่อไม่ให้ มองเห็น ประมาณนี้แหละ อึ๊บอึ๊บเห็นไหมก็จะเอา เอ้ยลืมบอกไป ก็อย่าลืมวางกล่องไว้ด้วยนะ อย่าลืมวางกล่องไว้ด้วยเดี๋ยวไปเอากล่องมาใส่ก่อน เห็นไหมนะ อ่าก็กล่องมาใส่ไว้อึ๊บเออวางผิดวางผิดวางผิด อ่าวางแบบนี้นะไปเอาดินก่อนโอเคก็ ใส่ของที่มีค่าของคุณลงไป ประมาณนี้นะแล้วก็ ปิดได้แล้วก็เอารีเวอร์มาเพราะว่าแบบกันคนอื่นแบบเห็นรีเวอร์เอ้ยมันต้องมีอะไรซ่อนไว้แน่ๆไหนกดดูซิว้าวคนเขาก็จะเห็นของมีค่าของคุณนะ อ่า ประมาณนี้เลย โอเคมันก็จะปิดให้เองอัตโนมัติ โอเคก็ตอนนี้ขอจบคลิปเพียงนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วกด subscribe แล้วก็ถ้าอยากให้โปรโมท channel เนี่ยก็อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้แล้วก็คอมเมนต์ทุกคลิป แล้วก็กดไลค์ทุกคลิปด้วยนะก็ ก็พิมพ์ไปว่า แฮชแท็ก โปรโมท channel หรือโปรโมทช่องก็ได้นะก็สำหรับนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย